4 พฤติกรรมกลิ้งเกลือกสิ่งปฏิกูลนะคะ สัญชาตญาณของสุนัขเนี่ยเป็นสัญชาตญาณนักล่าที่ติดตัวมาเมื่อหลายพันปีก่อนนะมันมีสาเหตุมาจาก 1 คือกลิ่นน่ะกลิ่นของสิ่งที่เขาไปเกลือกกลิ้งมานะเป็นกลิ่นที่ถูกใจเขา อาจจะมีกลิ่นเหมือนอาหารรสที่เขาชอบ การได้เกลือกกลิ้งหรือเป็นสิ่งกระตุ้นความพึงพอใจอย่างหนึ่งของสุนัข เช่นอึหมา <laughs> อึหมาอื่นนะคะ หรือปุ๋ยหมักหรือว่าขยะ พฤติกรรมที่ 2 อาจจะเป็นเพราะว่ากลิ่นแปลกใหม่นะคะ เขาก็จะกลิ้งเกลือกกลิ่นนั้นเพื่อเอากลับไปบ้านเอาไปฝากเพื่อนหรือเจ้าของ 3 คือกลิ่นหญ้ากลิ่นวัชพืช เวลาสุนัขสูดดมเข้าไปนะคะ เขาจะรู้สึกโล่งในจมูกของ
โล่งในรูจมูก
ก็จะเกลือกกลิ้งติดตัวมาเพื่อสูดดมแล้วก็รักษาอาการคัดจมูกของสุนัขได้ด้วยพฤติกรรมที่สุนัขบางตัวจะชอบคลุกฝุ่นคลุกหญ้าแห้งนะคะช่วยลดอาการคันในผิวหนังของสุนัขระงับอาการระคายเคือง และฝุ่นเนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งคือเขายังช่วยปกป้องผิวหนังของสุนัขจากแสงแดดได้ด้วยนะ โดยเฉพาะหมาที่ขนน้อยๆนะคะสำหรับสุนัขท่านไหนนะคะ ที่ชอบหม่ำอึซึ่งเป็นธรรมชาติของสุนัขมีเงินก็เป็นเหมือนกันนะทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะคะการกินอึของสัตว์อื่นวิทยาของสุนัขนะเนื่องจากอึบางชนิดอ่ะอาจจะกลายเป็นอาหารอันหอมหวนก็มีคุณค่าสำหรับสุนัขนะมันอาจจะมีพืชมีไฟเบอร์มีอะไรคือสุนัขเขาจะชอบวิธีการแก้พฤติกรรมของสุนัขที่ชอบกินอึนะคะ 1ถ้าเรายิ่งดุมันจะยิ่งกินนะวิธีแก้ก็คือต้องไม่ดุมันนะ <laughs> จริงเหรอ ต้องไม่ดุมันเจ้าของต้องใจเด็ดนะเราต้องให้อาหารมันกินให้อิ่มเลยนะคะ อิ่มมากๆเลยพฤติกรรมการกินอึของสัตว์อื่นก็จะลดลงได้จิตวิทยาสุนัขอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าเราต้องใส่ใจมันนะให้ความรักความดูแลความใกล้ชิดกอดลูบคลำกันบ่อยๆนะ มันก็จะช่วยลดพฤติกรรมการกินอึได้ก็คือเหมือนได้ความใส่ใจนะคะ เทคนิคทั้งหมดที่จะแก้พฤติกรรมของหมาเกี่ยวกับอึนะ <laughs> วันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย หวังว่าจะได้ประโยชน์นะ